สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนภาษาพาทีและทักษะภาษาชั้นป .3 บทที่ 13 ของดีในตำบลกันต่อนะครับ เมื่อเรียนจบแล้ว เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า 136 กันนะครับ หน้า 136 นะครับ ข้อที่ 5 เครื่องจิ้มอาหารของแต่ละภาคมีอะไรบ้าง และอาหารอะไรที่เหมาะกับการรับประทานกับเครื่องจิ้ม นักเรียนก็ไปดูที่ภาษาพาทีหน้า 164 นะครับ จะมีแนวคำตอบตรงนี้นะครับ ตรงที่ยี่หวาพูดนะครับ น้ำบูดูเป็นเครื่องจิ้มอาหารของคนภาคใต้ เหมือนคนภาคเหนือรับประทานน้ำพริกหนุ่ม คนภาคกลางต้องมีน้ำพริกกะปิ น้ำปลาร้าคู่กับคนภาคอีสานไงคะ แล้วแม่ค้าตัวน้อยอธิบายวิธีปรุงน้ำบูดูให้อร่อย ตามที่เคยเห็นแม่ทำ ก่อนจะจบลงด้วยประโยคที่ว่า ถ้าคุณน้าคลุกข้าวรับประทานกับไข่เจียวร้อนๆกับผักสดหรือผักต้ม ก็ได้ค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย ตรงนี้คือแนวคำตอบของข้อที่ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละภาค ก็จะมีเครื่องจิ้มอาหารของแต่ละภาค ครูจะขอยกตัวอย่างเครื่องจิ้มอาหารของภาคเหนือนะครับ น้ำพริกหนุ่ม อาหารที่กินกับน้ำพริกหนุ่ม ยกตัวอย่างนะครับ แคบหมู ผักสด ผักต้ม หรืออื่นๆก็ได้นะครับที่นักเรียนคิดว่ากินกับน้ำพริกหนุ่มได้ ภาคใต้น้ำบูดูนะครับ น้ำบูดูกินกับยกตัวอย่างไข่เจียวผักสด อื่นๆที่นักเรียนคิดเองก็ได้นะครับ ภาคกลาง น้ำพริกกะปินะครับ น้ำพริกกะปิกินกับผักสด ผักต้ม อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อาจจะอื่นๆอีกมากมาย เช่นปลาทู ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ น้ำพริกปลาร้านะครับ กินกับผักสด ผักต้ม และอื่นๆอีกมากมายที่นักเรียนคิดเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ